สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ เกิดวันพฤหัสนะครับ คุณ คุณพัฒใช่ไหมรออยู่ คุณตุ๊ก ใช่ใช่เออใช่นะคุณตุ๊กรออยู่ คนเกิดวันพฤหัส สัปดาห์นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ค่ะขอไพ่หนึ่งใบเป็นไพ่ดวงดีให้กับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ราชินีดาบนะคะไพ่ใบนี้ก็คือเอ่อ
อืม
keyword ก็คือผู้หญิงที่เก่งมีความเด็ดขาดมีความสามารถในการทำงานนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยดังนั้นนะคะภายในอาทิตย์นี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสกลางวันนะคะอาจจะเป็นอาทิตย์ที่คุณเอ่อได้รับตำแหน่งได้รับมอบหมายงานใหม่งานอาจจะยากมีปัญหาแต่ว่าความที่คุณเป็นคนเก่งเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่เชื่อใจของเจ้านายเป็นที่นับถือของลูกน้องหรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะเพราะว่าเอ่อความมีน้ำใจความสามารถในการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะจะคุณอาจจะโชคดีมาจากการที่คุณให้ความช่วยเหลือดูแลลูกน้องที่อยู่ในปกครองของคุณนะคะช่วยเขาแก้ไขปัญหาต่างๆได้เออถ้าไม่ว่าเขาเจอเรื่องอะไรมาล่ะคุณยื่นมือไปช่วยเหลือเขาอะบางที มันบางทีเขาไม่ได้ขอด้วยซ้ำแต่คุณอาจจะดวงดีมาจากการที่คุณรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วคุณยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือให้ความเกื้อกูลช่วยเขาแก้ไขปัญหาดวงมันจะโชคดีมาจากตรงนั้นเพราะว่าลูกน้องก็เออจะให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็จะเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์สำหรับคุณนะคะแต่ไพ่ใบนี้ก็ยังมีความเด็ดขาดนะคะมีความจะเรียกว่ามีพระเดชก็ยังได้นะคะคือมีพระเดชพระคุณในในในตัวคุณเนี่ยสำหรับอาทิตย์เนี้ยการช่วยเหลือของคุณเนี่ยคุณก็จะมาจากไม่ใช่เฉพาะว่าพวกพ้องอย่างเดียวฉันช่วยนะแต่คุณจะดูว่าเออลูกน้องของคุณเดือดร้อนจริงๆคุณก็คือถึงจะเข้าแบบไปช่วยเหลือคุณจะไม่ช่วยเหลือใครสเปะสปะนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงบางทีเนี่ยคุณน่าจะโชคดีมาจากการที่คุณเอ่อ เจ้านายคือได้มีเจ้านายช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเจ้านายที่เป็นลักษณะผู้หญิงมีเป็นหัวหน้าทำงานเก่งนะคะคุณพยายามทำตัวให้เป็นเหมือนลูกคนใกล้ชิดเขานะคะเอ่ออยู่ทำงานให้เขาแสดงผลงานให้เขาเห็นนะคะช่วยเหลืองานเขาหรือบางทีคุณมีปัญหาอะไรขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเขาก็จะเมตตาเอ็นดูโชคของคุณก็คือเรื่องงานเรื่องการคุณจะมีคนคอยเป็น backup ให้นะคะอันนั้นก็คือเป็นสิ่งดีดังนั้นงานยากงาน ใหญ่ที่คุณจะได้รับภายในอาทิตย์นี้ถ้าเป็นตัวคุณเองคุณสามารถแก้ไขได้หรือถ้าคุณยังเป็นลูกน้องในระดับล่างๆอยู่นะคุณพยายามเข้าหาเจ้านายที่มีลักษณะเอ่อเด็ดขาดเอ่อทำงานเก่งขยันนะคะก็จะนำมาซึ่งความโชคดีของคุณค่ะ
ครับ นะ สัปดาห์นี้ถือว่าเฮงนะ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ฐานะมั่นคง
ค่ะ
มันสื่อไปถึงเรื่องการงานก็น่าจะดี การเงินก็น่าจะดีด้วย
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องใช้ความเข้มแข็งความอดทนนะ
ค่ะ
อย่างที่คุณกันพูดไป แล้วก็ดวงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีดีมากๆนะครับ อาจจะเธออาจจะดูดุดูเฮี้ยบซะหน่อย แต่ดีนะครับ อาจจะไม่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะทำงานส่วนตัวเลยก็แล้วแต่ แต่ลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าในชีวิตคุณมีคนลักษณะแบบนี้ ดุดุหน่อย แต่จริงๆแล้วลึกๆใจดีนะ เข้าหาเลยครับ สัปดาห์นี้นำโชคมาให้คุณนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัส เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ต้องระวังในสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ รู้ก่อนจะได้ระมัดระวังและไม่ให้เกิดขึ้นครับ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ การงานคุณดีมาก และการงานคุณอาจจะยากแต่ก็ทำให้คุณมีความมั่นคง แล้วก็ส่งผลถึงการเงิน แต่ ระวังเรื่องคู่แข่งหน่อยนะ ไม่ว่าทำงานด้านไหนนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะ อาจจะหมายถึงว่าเป็นสัปดาห์ที่ จู่ๆก็มีคู่แข่งนะ มีคนมาทำขายของเหมือนกับคุณ แข่งกับคุณนะ หรือใครที่ผลิตสินค้าขาย อาจจะมีคนก๊อปปี้เลียนแบบนะครับ จนกระทั่งคุณต้องอยู่เฉยๆไม่ได้ละ นั่นอาจจะหมายถึงมันสะท้อนไปถึงไพ่ดวงดีของคุณนะ มันเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องเข้มแข็งนะครับ ต้องสู้ ต้องบู๊ ต้องต่อสู้หน่อย แล้วก็แต่ว่าคุณก็ มีฐานะที่ค่อนข้าง ดี นั่นหมายความว่าไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำ ไม่น่าจะน่าห่วง คุณน่าจะเอาอยู่นะครับ แต่เตรียมใจรับมือกับการแข่งขันนะ บางรายถ้าเกิดเป็นทำงานในองค์กรหรือเป็นลูกจ้างกินเงินเดือน ก็แปลว่า ไอ้ตำแหน่งหรืออะไรสิ่งที่คุณอยากทำนะ ไม่ว่าจะงานหรือตำแหน่งที่คุณกำลังคั่วอยู่อยากได้อยู่ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเลยสนใจนะครับ แต่พอคุณสนใจมันจะมีคนโผล่มาอยากจะแย่งกับคุณด้วยนะครับ ก็เตรียมรับมือ อาจจะต้องมีการ จู่ๆแทนที่มันจะได้ทำเลย อาจจะต้องมีการแข่ง มีการสอบ มีการประกวดไอเดีย มีการเนี่ยเพื่อคัดเลือกนะ ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องโชว์ศักยภาพของคุณออกมาให้มากๆ เพราะว่า นั่นคือด้านปัญหาที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคคุณในสัปดาห์นี้นะครับ อยากได้อะไรไม่ได้ได้มาง่ายๆ ต้องลำบากยากแค้นพอสมควร แต่ต้องสู้ครับ ต้องสู้แล้วก็ปลุกปลอบตัวเองให้มีความเข้มแข็งเท่านั้นถึงจะเอาชนะและฝ่าด่านนี้ไปได้นะครับ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับ คนโสดแน่นอนเลยว่า มีแววว่าคนที่คุณสนใจ คนที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอนะครับ คนอื่นเขาก็สนใจเหมือนกันนะครับ ถ้างั้นสิ่งที่คุณอยากได้ คุณต้องแข่ง คุณต้องสู้ คุณต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวคุณเองโดดเด่น หรือน่าสนใจเพียงพอให้เขาหรือเธอหันมาสนใจคุณมากกว่าจะไปสนใจคนอื่นนะครับ ไม่งั้นถ้าคุณถอดใจ ก็มีโอกาสจะกินแห้วนะครับ สัปดาห์นี้ เรื่องความรักอาจจะไม่สมหวัง เพราะว่าสู้เขาไม่ไหวนะ ถ้าเข้าใจถอดใจไปซะก่อน แต่สถานการณ์ถ้าคุณสู้ก็มีลุ้นนะ แต่ลำบากหน่อยเหนื่อยนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ คนเกิดวันพฤหัสอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความการทำงานที่เหนื่อยล้านะ อาจจะส่งผลถึงสุขภาพความเหน็ดเหนื่อย ความอ่อนเพลียเกิดขึ้นได้ ก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่ง เดินเหิน อาจจะไปเดินสะดุดไปถูกอะไรเข้าหรือซุ่มซ่ามอะไรประมาณนี้นะ เกิดอาการฟกช้ำดำเขียวตามแข้งตามขาได้
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าถ้ามีสติระมัดระวังเพียงพออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ก็ใส่ใจเรื่องพวกนี้หน่อย แต่โดยรวมสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ อื้อหือพรดีมาก ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มีเป็นสัปดาห์ที่มีความเข้มแข็งนะ เข้มแข็งซ้อนเข้มแข็งเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าไพ่ดวงดีคุณเข้มแข็งอยู่แล้ว
อืม
ไพ่ดวง เอ่อ ไพ่อวยพรก็อวยพรให้คุณมีศักยภาพที่ดีมากๆในสัปดาห์นี้ ดังนั้นผมมองว่าคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีเฮงจริงๆนะครับ ลองดูนะครับว่าอยากจะเสี่ยงโชคอะไรไหม
<chuckles>
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ยุยงส่งเสริมนะครับ แต่ลองดูได้ ถ้าคุณคิดจะซื้ออยู่แล้ว หรือ หรือลองเสี่ยงโชคอยู่แล้ว แต่ถ้าแนวโน้มการงานการเงินมัน มันน่าจะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่านะ โชคดีๆของคุณ งั้นใส่ใจกับเรื่องงานเข้าไว้นะครับ ไพ่อวยพรให้คุณมีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และก็ดีมากๆ สำหรับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสโชคดีนะครับ